พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับทุกคนว่า ถ้าผู้ใดอยากติดตามเราก็จงเลิกนึกถึงตนเอง จงแบกไม้กางเขนของตนทุกวัน และติดตามเรา ผู้ใดใคร่รักษาชีวิต ผู้นั้นจะต้องสูญเสียชีวิต แต่ถ้าผู้ใดเสียชีวิตเพราะเรา ผู้นั้นจะรักษาชีวิตได้ มนุษย์จะได้ประโยชน์ใด ในการที่จะได้โลกทั้งโลกเป็นกำไร แต่ต้องเสียชีวิตและพินาศไป ถ้าผู้ใดอับอายเพราะเรา และเพราะถ้อยคำของเรา บุตรแห่งมนุษย์ก็จะอับอายเพราะเขา เมื่อเสด็จมาในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ ของพระบิดา และของบรรดาทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก วันนี้ เห็นพี่น้องมาณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มากมาย เกินคาด รู้สึกดีใจ และ มีความรู้สึกว่า พี่น้อง มีความรักต่อบุญญราศี อย่างมาก เราเดินทางไกล เพื่อมาที่นี่ เพราะฉะนั้น แม้เราจะเหน็ดเหนื่อย แต่พ่อก็เชื่อว่าพวกเรานั้น มีความสุขใจและอิ่มใจ ที่ได้มาหา ท่านบุญยราศีทั้งเจ็ดแห่งสองคอน ตอนเริ่มต้นเรามีการปล่อยลูกโป่ง เป็นเครื่องหมาย แทนคำภาวนาของเรา พี่น้องหลายคนก็เขียนคำภาวนาลงที่ลูกโป่ง เพื่อให้คำภาวนาของเรา สิ่งที่อยู่ในใจของเราจุดประสงค์ของเราที่มาวันนี้ ขึ้นไปหาพระเป็นเจ้า ผ่านทางคำเสนอวิงวอนของบุญญาศีทั้งเจ็ดแห่งสองคอน และในเวลาเดียวกัน พี่น้องก็ได้เห็นเรามีการมอบพระธาตุ บุญญาศีทั้งแปดองค์ ให้กับสี่สังฆมณฑลอีสานก่อน เพื่อว่าเราจะได้ ถือโอกาส วอนขอพระเป็นเจ้าให้ท่านทั้งแปดองค์ได้เป็นนักบุญ เป็นโอกาสที่เราจะได้ฟื้นฟูจิตใจหรือฟื้นความเชื่อของเรา และเรา มีการสวดบทภาวนา ขอให้บุญญาศีทั้งแปดองค์ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญ บทสวดนี้เราจะสวดกันทุกวัด ทุกสังฆมณฑล และพี่น้องก็จะนำกลับบ้าน นำไปสวดภาวนาส่วนตัว เพื่อ ตามจุดประสงค์ที่เราได้ตั้งใจไว้ ดังนั้นพี่น้องวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ สำหรับเราในพระศาสนจักรประเทศไทย ที่จะ มุ่งสู่เส้นทางการเป็นนักบุญของบุญญาศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย พี่น้องฟังบทอ่านวันนี้แล้ว ทำให้ เราคิดถึงอดีตและปัจจุบัน บทอ่านที่สอง ของนักบุญเปาโล ถึงชาวโรม นักบุญเปาโลบอกว่า ใครจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์เจ้าได้ ความทุกข์ลำเค็ญหรือ ความคับแค้นใจหรือ การเบียดเบียนข่มเหงหรือ การขาดอาหารและเครื่องนุ่งห่มหรือ ภยันตรายและคมดาบหรือ แต่ในการทดลองทั้งหมดนี้ เราชนะได้ง่ายอาศัยพระผู้ทรงรักเรา และในบทพระวรสารนักบุญลูกา ก็บอกกับเราพระเยซูเจ้าตรัสว่า ถ้าผู้ใดอยากติดตามเรา ก็จงเลิกนึกถึงตนเอง จงแบกไม้กางเขนของตนทุกวัน และติดตามเรา พ่อบอกว่าบทอ่านวันนี้ทำให้เราคิดถึงอดีตและปัจจุบัน อดีตที่พ่ออยากพูดก็คือ บุญญาลสีทั้งแปดองค์ของเรา มีความยากลำบาก ในการดำเนินชีวิต ท่านประสบ กับความทุกข์ลำเค็ญ การเบียดเบียน พยันตรายและคมดาบ แต่บุญญาลสีทั้งแปดองค์นี้ ชนะได้ง่าย อาศัย ความรักของพระเยซูเจ้า เราเห็น พ่อบุญเกิด บุญญาลสีนิโคลัสบุญเกิด ในประวัติ ตีระฆัง แล้วก็ ถูก จับเข้าคุก อยู่ในคุก พยายามที่จะ สวดภาวนา และก็สอนคำสอน แล้วที่สุด ท่านก็ ถูกส่งไปในแดน ที่มีโรคระบาด วัณโรคในเวลานั้น แล้วท่านก็ติดวัณโรคและก็ตายที่นั่น อยู่ในคุกไม่ถึงสิบห้าปี อยู่แค่สามปีกว่า แต่สิ่งที่ท่านเขียนจดหมาย ถึงพระสังฆราชของท่านคือพระสังฆราชแปรอส ใจความที่ สำคัญก็คือ ลูกขอน้อมรับโทษทันนี้ตามน้ำพระทัยของพระ เพื่อชดเชยความผิดบาปของลูก และเพื่อความสันติภาพของโลก ทั้งความเจริญของประเทศชาติที่รักของลูก เราจะเห็นว่าพ่อบุญเกิดนั้น แม้จะมีการทดลองมากมาย แต่ท่านก็สามารถผ่านการทดลองนี้ได้ อาศัย ท่านเชื่อมั่นในความรักของพระเยซูเจ้า และท่านถือว่า เป็นน้ำพระทัยของพระสำหรับท่าน ทำให้ท่าน พร้อมที่จะรับทุกอย่าง และให้อภัยกับทุกคน ส่วนบุญญลศีทั้งเจ็ดแห่งสองคอนก็เช่นเดียวกัน แม่อักเนสเขียนจดหมายในเวลานั้นถึงหัวหน้าตำรวจ ใจความสำคัญของจดหมายที่แม่อักเนสเขียนบอกว่าอะไร พวกฉันยินดีจะถวายชีวิตคืนให้แก่พระเป็นเจ้า ผู้ประทานชีวิตนี้ให้ แม่อักเนสเขียนอย่างนี้เหมือนกับพ่อบุญเกิดเลย คือถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระ และยินดีที่จะถวายชีวิตคืนให้กับพระเป็นเจ้า และในใจก็เหมือนกับคุณพ่อบุญเกิด ก็คือในใจนั้นให้อภัย ทำไมตัวอย่างของบุญญาลศีทั้งแปดท่านนี้ จึงสามารถผ่านการทดลองเหล่านี้ได้ ให้อภัยคนอื่นได้ น้อมรับน้ำพระทัยของพระได้ ก็เพราะว่าท่านมั่นใจในความรักของพระเจ้า ท่านมั่นใจในคำสัญญาของพระองค์ และในชีวิตนิรันดร ท่านได้เลือกเอาพระเป็นเจ้าเป็นที่หนึ่ง เป็นคุณค่าสูงสุดของชีวิต เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่น้อง สิ่งที่นักบุญเปาโลพูด หรือนักบุญลูกาพูดในพระวสาร ทำให้เราคิดถึงอดีต คือชีวิตของบุญญาลศีทั้งแปด ที่ได้เป็นแบบอย่างให้เรา และพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเราสามารถชนะความยากลำบาก ความทุกข์ ความเจ็บป่วย การเบียดเบียนและความอยุติธรรมต่างๆในชีวิตของเราได้ อาศัยการที่เรามั่นใจในความรักของพระ ส่วนข้อคิดข้อที่สองที่พ่อบอกก็คือ พระวาจาวันนี้ทำให้เราคิดถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือชีวิตของเราแต่ละคน คงไม่มีใครไม่มีกางเขนแบก เราแต่ละคนอาจจะเผชิญกับการเบียดเบียน ความยากจน ความอยุติธรรม ความเจ็บป่วย ปัญหาในครอบครัว การทำมาหากิน ความทุกข์ทรมานต่างๆ หรือแม้กระทั่งความตาย แต่หากเรามีความเชื่อและความหวังในพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่อาจจะพรากเราไปจากความรักของพระคริสต์เจ้าได้ ไม่อาจจะทำให้เราละทิ้งหันหลังให้พระเยซูเจ้าไปได้ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราแต่ละคน ที่มาสองคอนวันนี้ แต่ละคนก็มี กางเขนแบกไม่เหมือนกันแต่ละคนก็ มีความต้องการในใจไม่เหมือนกัน แต่ขอให้เราได้เลียนแบบชีวิตของบุญญราศี คือให้เราอย่าได้ท้อแท้หมดหวัง แต่ขอให้เรายึดมั่นในความรักของพระเยซูเจ้า พระองค์มีพระพร พระหรรษทานเพียงพอสำหรับเรา ในโอกาสที่เรากำลังเข้าสู่ปีศักดิ์สิทธิ์นะก็คือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้ เราเรียกว่าปีแห่งความหวัง โดยมี คติพจน์ของปีศักดิ์สิทธิ์หรือปีแห่งความหวังนี้ว่า ผู้จาริกแห่งความหวัง ขอให้เรา มีความหวังจากความเชื่อและแบบอย่างของบุญญราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย และขอให้พวกเราเป็นผู้นำความหวัง จุดไฟแห่งความหวังไปยังบุคคลต่างๆในครอบครัว ในที่ทำงานหรือชุมชนของเรา ไปยังคนยากจน คนที่รอคอยความหวัง คนที่ถูกทอดทิ้ง คนที่ท้อแท้หมดหวังในชีวิต นี่แหละคือของขวัญ ที่เราจะมอบให้กับพระเจ้า และมอบให้แก่กันและกันในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ พ่อก็ขอ จบข้อคิดบทเทศของพ่อ ด้วยคำกลอนสั้นๆ บุญญราศีทั้งแปดท่านเป็นพยานชีพ ดุจประทีปสว่างไสวใจกล้าหาญ เชื่อรักพระชูศาสนาฆ่าวิญญาณ สืบตำนานมรณสักขีด้วยวีรกรรม พ่อบุญเกิดครูศรีฟองสองภักขินี แม่ครัวดีสามเยาวชนรวมแปดท่าน จำด้วยชื่อถือต้นแบบแนบวิญญาณ พร้อมหลักฐานขอวอนพระเสนอนักบุญ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคน
เชิญยืน
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ เนรมิตฟ้าดินทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า
ทรงบังเกิดจากพระบิดาก่อนกาลเวลา
ทรงเป็นพระเจ้าจากพระเจ้า
ทรงเป็นองค์ความสว่างจากองค์ความสว่าง
ทรงเป็นพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้
มิได้ทรงถูกสร้างแต่ทรงบังเกิดร่วมพระธรรมชาติเดียวกับพระบิดา
อาศัยพระบุตรนี้ทุกสิ่งได้รับการเนรมิตขึ้นมา
เพราะเห็นแก่เรามนุษย์เพื่อทรงช่วยเราให้รอด พระองค์จึงเสด็จจากสวรรค์
พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์จากพระนางมารีพรหมจารีด้วยพระอานุภาพของพระจิตเจ้า
และทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
สมัยปอนทิอัสปิลาตพระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนเพื่อเรา
พระองค์สิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้
ทรงกลับคืนพระชนมชีพในวันที่สามตามความในพระคัมภีร์
เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระบิดา
พระองค์จะเสด็จมาอีกด้วยพระสิริรุ่งโรจน์เพื่อทรงพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย
รัชสมัยของพระองค์จะไม่สิ้นสุด
ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตพระเจ้าผู้ทรงบันดาลชีวิต
ทรงเนื่องมาจากพระบิดาและพระบุตร
ทรงรับการถวายสักการะและพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระบิดาและพระบุตร
พระองค์ดำรัสทางประกาศก
ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีพระศาสนาจักรหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์สากลและสืบเนื่องจากอัครสาวก
ข้าพเจ้าประกาศยืนยันว่ามีศีลล้างบาปหนึ่งเดียวเพื่ออภัยบาป
ข้าพเจ้ารอวันที่ผู้ตายจะกลับคืนชีพ
และคอยชีวิตในโลกหน้าอาเมน
พี่น้องที่รัก ให้เราภาวนาวอนขอพระเจ้าด้วยความไว้วางใจ ในโอกาสที่พระธาตุบุญญลสีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย มาประดิษฐานที่วัดของเรา เพื่อพระองค์จะทรงพระกรุณาโปรดประทานความช่วยเหลือต่างๆแก่เราผู้อ่อนแอ ให้มีความเข้มแข็งมั่นคงและมีความเชื่อมั่นคงในพระองค์อย่างแท้จริง
เพื่อสมเด็จพระสันตะปาปา บรรดาพระสังฆราช พระสงฆ์ นักบวชชายหญิง และบรรดาศาสนาบริกรของพระศาสนาจักรทุกท่าน จะได้ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้า ในการเป็นผู้อภิบาลที่ดี นำประชากรของพระองค์ไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางที่ถูกต้อง ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ
เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันในพระศาสนจักรบนแผ่นดินนี้ จะได้ร่วมมือกันเผยแผ่พระนามของพระเจ้า ให้มนุษย์ทุกคนมารู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ
เพื่อสันติภาพระหว่างมนุษยชาติ โดยเฉพาะในประเทศไทยของเรา ให้ทุกๆคนได้อยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือกัน เพื่อพระอาณาจักรของพระองค์บนแผ่นดินนี้ จะได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ
เพื่อบรรดาผู้นำประเทศต่าง
นั้น แม้จะมีการทดลองมากมาย แต่ท่านก็สามารถผ่านการทดลองนี้ได้ อาศัยท่านเชื่อมั่นในความรักของพระเยซูเจ้า และท่านถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระสำหรับท่าน ทำให้ท่านพร้อมที่จะรับทุกอย่าง และให้อภัยกับทุกคน ส่วนบุญญลศีทั้งเจ็ดแห่งสองคอนก็เช่นเดียวกัน แม่อักเนสเขียนจดหมายในเวลานั้นถึงหัวหน้าตำรวจ ใจความสำคัญของจดหมายที่แม่อักเนสเขียนบอกว่าอะไร พวกฉันยินดีจะถวายชีวิตคืนให้แก่พระเป็นเจ้า ผู้ประทานชีวิตนี้ให้ แม่อักเนสเขียนอย่างนี้เหมือนกับพ่อบุญเกิดเลย คือถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระ และยินดีที่จะถวายชีวิตคืนให้กับพระเป็นเจ้า และในใจก็เหมือนกับคุณพ่อบุญเกิด ก็คือในใจนั้นให้อภัย ทำไมตัวอย่างของบุญญลศีทั้งแปดท่านนี้ จึงสามารถผ่านการทดลองเหล่านี้ได้ ให้อภัยคนอื่นได้ น้อมรับน้ำพระทัยของพระได้ ก็เพราะว่าท่านมั่นใจในความรักของพระเจ้า ท่านมั่นใจในคำสัญญาของพระองค์ และในชีวิตนิรันดร ท่านได้เลือกเอาพระเป็นเจ้าเป็นที่หนึ่ง เป็นคุณค่าสูงสุดของชีวิต เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่น้อง สิ่งที่นักบุญเปาโลพูด หรือนักบุญลูกาพูดในพระวสาร ทำให้เราคิดถึงอดีต คือชีวิตของบุญญาลศีทั้งแปด ที่ได้เป็นแบบอย่างให้เรา และพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเราสามารถชนะความยากลำบาก ความทุกข์ ความเจ็บป่วย การเบียดเบียนและความอยุติธรรมต่างๆในชีวิตของเราได้ อาศัยการที่เรามั่นใจในความรักของพระ ส่วนข้อคิดข้อที่สองที่พ่อบอกก็คือพระวาจาวันนี้ทำให้เราคิดถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือ ชีวิตของเราแต่ละคน คงไม่มีใคร ไม่มีกางเขนแบก เราแต่ละคนอาจจะเผชิญกับการเบียดเบียน ความยากจน ความอยุติธรรม ความเจ็บป่วย ปัญหาในครอบครัว การทำมาหากิน ความทุกข์ทรมานต่างๆ หรือแม้กระทั่งความตาย แต่หากเรามีความเชื่อและความหวังในพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่อาจจะพรากเราไปจากความรักของพระคริสต์เจ้าได้ ไม่อาจจะทำให้เราละทิ้งหันหลังให้พระเยซูเจ้าไปได้ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราแต่ละคน ที่มาสองคอนวันนี้ แต่ละคนก็มี กางเขนแบกไม่เหมือนกัน แต่ละคนก็ มีความต้องการในใจไม่เหมือนกัน แต่ขอให้เราได้เลียนแบบชีวิตของบุญญราศี คือให้เราอย่าได้ท้อแท้หมดหวัง แต่ขอให้เรายึดมั่นในความรักของพระเยซูเจ้า พระองค์มีพระพร พระหรรษทานเพียงพอสำหรับเรา ในโอกาสที่เรากำลังเข้าสู่ปีศักดิ์สิทธิ์นะก็คือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้ เราเรียกว่าปีแห่งความหวัง โดยมี คติพจน์ของปีศักดิ์สิทธิ์หรือปีแห่งความหวังนี้ว่า ผู้จาริกแห่งความหวัง ขอให้เรา มีความหวังจากความเชื่อและแบบอย่างของบุญญราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย และขอให้พวกเราเป็นผู้นำความหวัง จุดไฟแห่งความหวังไปยังบุคคลต่างๆในครอบครัว ในที่ทำงานหรือชุมชนของเรา ไปยังคนยากจน คนที่รอคอยความหวัง คนที่ถูกทอดทิ้ง คนที่ท้อแท้หมดหวังในชีวิต นี่แหละคือของขวัญ ที่เราจะมอบให้กับพระเจ้า และมอบให้แก่กันและกันในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ พ่อก็ขอ จบข้อคิดบทเทศของพ่อ ด้วยคำกลอนสั้นๆ บุญญราศีทั้งแปดท่านเป็นพยานชีพ ดุจประทีปสว่างไสวใจกล้าหาญ เชื่อรักพระชูศาสนาฆ่าวิญญาณ สืบตำนานมรณสักขีด้วยวีรกรรม พ่อบุญเกิดครูศรีฟองสองภักขินี แม่ครัวดีสามเยาวชนรวมแปดท่าน จำด้วยชื่อถือต้นแบบแนบวิญญาณ พร้อมหลักฐานขอวอนพระเสนอนักบุญ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคน